กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้กับฟุตบอลเทเช่นเคยเนาะ และ เราก็อยู่กับ มิเกลธนากะครับผมวันนี้เราก็ มีโปรแกรมเหมือนจะเป็นพรีเมียร์ลีกสองแมตช์นะครับแล้วก็เป็น เอ่อ เอฟ เอ มั้งครับอีกหนึ่งแมตช์นะน่าน่าจะ เอฟ เอ นะครับผม เจอกับนิวคาสเซิลเนาะโอเคเดี๋ยวเราต้องเจอกับทางด้าน ทีมนี้เลยครับผมเอเวอร์ตันนะครับผมในปัจจุบันเนาะก็ถือว่าหนีตกชั้นกันอยู่นะครับ แต่ก็เดี๋ยวต้องดูครับผมว่าเราก็ต้องกดเลื่อนไปเรื่อยๆเนาะ ทีมอื่นๆก็มีเล่นพวกอันนี้นะครับผมก็ฟุตบอลคาร์แล้วกันนะครับผม โอเคก็ training เหมือนเดิมไปเลยนะครับผม โอเคฮะ เจอเอเวอร์ตันนะครับผม ลีกครับก็ไม่ต้องมาดูก็ได้ผมเพราะว่าเราไม่ได้เข้ารอบนะ ครับตรงนี้ โอเคฮะตลาดนักเตะกำลังจะเปิดนะครับผม part นี้อาจจะยังไม่เสริมใครนะครับ คิดว่าจะใช้ชุดนี้ไปก่อนนะครับจนจบ part เลยเนาะแล้วก็ part หน้าฮะมาเสริมนักเตะกันดีกว่าเนาะ part หน้าเน้นที่การเสริมนักเตะไปเลยนะครับ ก็สิบเอ็ดตัวจริงก็ยังคงใช้ชุดเดิมนะครับผมโอเค ยังไม่อยากจะเปลี่ยนอะไรมากนะครับเพราะว่า มันก็ยังเล่นไม่ได้แย่ไงผมก็เลยยังไม่อยากจะเปลี่ยนนะครับ เฮ้ โอเคทีมเขาก็จะมีผู้รักษาประตูเป็นบิชช็อปนะครับผมกองหลังสี่ตัวมีเบนนันวิลเลียมเอเดสันชาโลบาแล้วก็เคเดลี่นะครับผมกองกลางมี แดร็กเซอร์นะครับผมมีกิลมอร์นะมีวิลล็อกแล้วก็มีวัตกินนะครับส่วนสองกองหน้ามีวิลเลียมเล่นคู่กับจาเร่นะครับผม โอเคก็ถือว่าเขาจัดชุดใหญ่มาพบเราเหมือนกันนะครับเราก็ใช้ชุดใหญ่แหละครับ โอเคฮะ บาโร่ฮะโดนใบเหลืองไปเลยฮะในตั้งแต่นาทีที่สี่เลย ถือว่าโดนเร็วเลยนะครับสำหรับบาโร่นะ ยังคงศูนย์ศูนย์ฮะผ่านประมาณยี่สิบนาที ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วครับผมก็ ศูนย์ศูนย์เนาะ ยังคงศูนย์ศูนย์อยู่นะครับผม เดี๋ยวห้านาทีสุดท้ายของครึ่งแรกเลยก็ได้ฮะ ก็จบครึ่งแรกยังคงศูนย์ศูนย์เนาะผมก็จะเปลี่ยนเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมเอาคูเล่นลงไป แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนดอยนะครับลงไปเล่นฝั่งนู้นนะครับแทนซีมอนนะ โอเคประมาณนี้ครับเปลี่ยนแค่นี้พอ ครึ่งหลังก็เริ่มแล้วนะครับ ก็ผมก็เอาตรงๆก็หวังสามแต้มนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็อย่างน้อยๆก็คือแต้มหนึ่งต้องได้ครับไม่เอาศูนย์แต้มครับแบบนี้ โอ้แต่ยังไงฮะดอยดอยจ่ายมาประเด็นบูแมนบูแมนหลอกล็อกสวยฮะหลอกสวย ที่ดอย พลิกแล้วคูแล่นยิงโอ้โหฮะหนึ่งศูนย์เลยครับผมได้ประตูขึ้นนำจากเลียมคูแลนครับผมสำหรับทางด้าน chesterfield ฮะ อ้าวแต่เขาก็มาเหมือนกันนะผมเดสเตอร์ เดร็กเซอร์เลี้ยงขึ้นมายังไงฮะ ซัดก็โอ้โหชนคานลูกนี้ได้ซ้ำจอจ่อไม่เหลือเลยฮะจากกินาเก้วิลเลียมเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมเอเวอร์ตันตีเสมอได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ หนึ่งหนึ่งฮะถือว่า ตีเสมอเร็วจัดเลยฮะ นำได้แป๊บเดียวฮะเรา แล้วก็อย่างนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งแต้มเลยครับ อุตส่าห์ครับผมอุตส่าห์จะได้สามแล้วครับไปพลาด นิดเดียวฮะเกือบได้ละ โอเคก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆยังมีหนึ่งแต้มเลยครับสำหรับเรา Man of the Match เป็นทางด้านของเควินดิงส์นะครับผมก็ริมเส้นของเราเองเนาะ คือได้ Man of the Match บ่อยมากนะครับสำหรับเควินดิงส์นะผมว่า โอเค ก็ถือว่าโอเคนะฮะสำหรับทีมเราก็ ก็ได้ฮะไม่ได้แย่ โอเคแต่แมตช์ต่อไปนี่แหละผมผมก็ไม่อยากจะแพ้ไม่ไหวก็ต้องยอมฮะ อ้าวไม่ใช่เหรออ๋อผมเราเจอนิวคาสเซิลโอ้โหต้อง part หน้านู่น โอเคงั้นเดี๋ยวนะอ่าเอาไงดี ผมคิดว่าแมตช์เจอลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับอาจจะต้องไว้ part หน้านะครับผมและก็เฮ้ย อ่าเพราะว่า part นี้เนี่ยนะครับเราจะ อ่าใช้เราเราจะเล่นแค่นิวคาสเซิลกับอ่าวิลล่านะครับอีกสองแมตช์พอนะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยเดี๋ยวผมไปเล่นหลังใหม่แล้ว part หน้าเนี่ยเราจะมาเปิดด้วย ซื้อขายนักเตะแล้วก็เล่นนิวคาสเซิลนะครับโอเคเนาะ ประมาณนี้ก็ต้องขออภัยนะครับไม่ได้ให้ดูแมตช์ใหญ่เจอลิเวอร์พูลเนาะ แต่ว่ามันมาอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนฮะถ้าผมไม่ได้เล่นหลังไมค์ก็ลิเวอร์พูลจะมา part หน้าด้วยนะครับตลาดนักเตะจะเปิดแล้วนะครับ เตะเข้าใน part หน้า นะครับผม อ่าน่าจะปล่อยนักเตะ part นี้แล้ว part หน้าจะเป็น part แห่งการเรียกว่า part ในการซื้อนักเตะเข้าแล้วกันนะครับผม part นี้เราปล่อย part หน้าเดี๋ยวเราจะซื้อเนาะ แต่ part นี้เราต้องชนะให้ได้เยอะที่สุดก่อนเลยครับ เพื่อเงินก่อนเนาะแล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปนู่นนี่นั่นกันอีกทีนะครับถ้า ถ้าเรามีเงินเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปหานักเตะมาก็ได้ครับผม แต่ถ้าเราไม่มีเงินเนี่ยครับเราจะ ทำอะไรได้ยากนะ โอเคดูสิบเอ็ดตัวจริงของเขาหน่อยมีใครที่เรารู้จักไหมเอ่ย มีสมิธมีดราฮิลนี่ครับผมมีไมซิคีนเนาะประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกัน โอเคผมก็เริ่มเกมมาแล้วประมาณห้านาที อ้าวแต่ตัดมาจังหวะนี้เป็นใครได้ฮะเควินดิงส์ เควินดิงเลี้ยงขึ้นมาเองยังไม่มีอะไรไปโยนเข้ามาอ้าวจับบอลได้เฉยฮะ แล้วบอลหลุดไปมาโรอิคาดี้เลยผมเป็นประตูที่ห้าในฤดูกาลนี้ของอิคาดี้ให้กับทีมแล้วนะครับ หนึ่งศูนย์นะจากมาโรยคาดี้ อ้าวแต่จะโดนด้วยครับผม คอนเวนทรี คอนเวนทรีโคเวนทรีจะเอาไง ยิงโอ้โหอย่างสวย หนึ่งหนึ่งฮะตีเสมอครับผมนิวคาสเซิลตีเสมอไวเชียว โอ้โหนำอยู่ประมาณสิบนาทีนะครับโดนซะแล้ว โอเคจบครึ่งแรกผมก็ เดี๋ยวส่งอูบาสกี้ลงไปแล้วก็เลียมคูแลนนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นเนี่ยส่งดอยนะ โอเคประมาณนี้ฮะสูตรเดิมสูตรเดิม เอาจังหวะนี้เคลียร์ เคลียร์โยนขึ้นมาสูงถึงด้วยครับดักได้บาโรบาโรหลอกไปหลอกมาเองถึงหน้ากรอบได้ซัดได้ซ้ำอีกลูกก็ สองหนึ่งเลยครับจากโรมาริโอบาโรครับผม โอ้โหฮะสองศูนย์เลยครับผม เอ้ยไม่ใช่สองศูนย์ดิ สองสองหนึ่งฮะสองหนึ่งโอ้โหฮะสุดยอดฮะบาโรยิงประตูให้กับทีมได้อีกแล้วนะครับผม ถือว่ายิงได้บ่อยนะครับผมสำหรับบาโรเนาะ แล้วก็จบเกมเลยครับผมที่ chesterfield ผมวันนี้ เรียกว่าสามารถเอาชนะทางด้านของ นิวคาสเซิลไปได้ครับผมจากประตูชัยโดยทางด้านของแบโร่เนาะ ถือว่า ฟอร์มโอเคเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับทางด้านของแบโร่เนาะ ขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้เสียงไม่แน่ใจเสียงอะไรเหมือนกันนะครับเข้ามา โอเคครับผมก็อย่างนี้ก็สามแต้มอีกหนึ่งครั้งของเราฮะ พูดมาอีกแล้วฮะท่านผู้ชม ขออภัยขออภัย เสียงอะไรไม่รู้ โอเคฮะชนะผมสองหนึ่ง ถือว่าก็ฟอร์มไม่ได้แย่นะครับผม เพราะว่าก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับก็ถือว่าโอเคเลยเนาะ ก่อนนะผม ของทีมเราก็เป็นเหลี่ยมคูแลนครับ ก็เอ่อโอ้นี่ครับคือสามนักเตะที่จะหมดสัญญาในตลาดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้เขา pre ซีอา pre contract ไปเลยเนาะ ไม่เป็นไรฮะ ก็ให้เขาไปได้เลยฮะ เราไม่ได้ใช้เนาะ สมมุติเนี่ยที่จริงก็ยังอยากเก็บนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ไง ผมก็เลยไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรแล้วกันให้เขาไปก็ได้ฮะ เพราะไม่งั้นนักเตะเนี่ยจะไม่ได้ลงเล่นเนาะ ก็มีนักเตะติด loan list อยู่หลายคนเหมือนกันนะครับผม แล้วก็บริดจ์เนี่ยผมจะใส่ loan list เข้าไปด้วยเนาะ เผื่อมีใครอยากจะยืมนะครับ ก็จะ loan list ไว้นะครับผม เควินมิลเลอร์ก็ยังเก็บไว้นะครับผม เอ่อ โครเปียนี้ต้องเก็บไว้เลยครับผม โคเปโยเนี่ย ฮิกแมนก็ต้องเก็บนะครับผม ดอยก็เอาไว้ฮะ เพราะว่าเรายืมมา โอเคที่เหลือ อ่า มีคนหนึ่งที่อาจจะมีปัญหาหน่อยครับผม ก็ลองปล่อยยืมดูฮะสำหรับทางด้านไทเลอร์ฟรีแมนเนาะ อายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับสำหรับฟรีแมนนะ แต่ว่าโอกาสลงในทีมเราเนี่ย ตอนนี้มันน้อยกว่าเดิมเยอะ น้อยกว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับ เพราะว่าผลงานเขาก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะ ไม่ได้แบบยิงทุกแมตช์ลงปุ๊บยิงปั๊บไม่ไม่ใช่แล้วไง ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยอาจจะนี่หน่อยเนาะ อ้าวแข่งเลยเหรอฮะ อ่าแข่งเลยฮะ อย่างนี้น่าจะแข่งเลย ดังนั้นก็เดี๋ยวนะ เอ่อชุดเดิมฮะ ชุดเดิมไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะ โอเคฮะ ชุดนี้เลย เดี๋ยวเราต้องมีนักเตะเพิ่มอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจะมีนักเตะที่หมดสัญญานะครับ โอเคฮะ ทีมแอสตันวิลล่าเนี่ยก็จะมีนิกโป๊ปนะครับผม มีคอนซ่า โรดอน ปีเตอร์ วอลเกอร์ วอลเกอร์ปีเตอร์สิแคทเวลนะครับผม มีแคมเมริก สมิธโรแล้วก็แดนเจมส์นะที่ดังๆนะครับ ที่แบบเรารู้จักเนาะโอเคฮะ เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยผมว่าจะเป็นยังไงโอเคครับผมเกมเริ่มแล้วครับยังไม่มีอะไรนะครับ ยังไม่มีอะไร ก็ผ่านมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับผม ก็ยังไม่ยังศูนย์ศูนย์นะครับผม ก็ยังยิงไม่ตรงกรอบเลยด้วยซ้ำอ่ะอ่ายังฮะ ยังไม่มีใครยิงตรงกรอบเลยนะครับ นี้น่าจะ นั่นแหละครับแบบนี้เลยครับผมสำหรับ จบครึ่งแรกนะครับก็ส่งเหมือนเดิมฮะชุดเดิมลงไปเลยนะ แล้วก็ฟรีแมนฮะ โอเค ลงไปครับเป็นชุดแบบนี้แหละครับผม ก็ เดี๋ยวต้องดูฮะว่าจะทำผลงานได้แบบที่เราต้องการไหมอ่ามีสิทธิ์ฮะคูแลนเลี้ยงขึ้นมาเองมีฟรีแมนตรงกลางคูแลนจ่ายด้วยครับให้ที่ฟรีแมนได้ง้างยิงติดเซฟได้ซ้ำจ่อๆไม่เหลือเลยผมจากไทเลอร์ฟรีแมนผมประตูแรกในฤดูกาลนี้ของฟรีแมนนะผม เป็นประตูขึ้นนำผมให้ทางด้าน chesterfield ฮะวันนี้ขึ้นนำแอสตันวิลล่าไปก่อนฮะ หนึ่งศูนย์ ในนาทีที่สี่สิบแปด ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนี่ครับผม สำหรับช่วงแรกนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เข้าสู่ ยี่สิบ นาทีสุดท้ายแล้วผม chesterfield ยังคงขึ้นนำทางด้านของ วิลล่าอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับ สู่ สิบ นาทีสุดท้ายของเกมในแมตช์นี้แล้วครับ ที่บ้านของแอสตันวิลล่า โอ้โหแล้วจะโดนนาทีสุดท้ายผมนาทีแปดสิบแปดมาแล้วครับแอสตันมาเองแล้วยังไง จ่ายเข้ากลางโล่งๆซัดเข้าไปเลยผมทางด้านโมฮัมเหม็ดฮัสซา เทอร์ไซเกวสครับผม โอ้โหผมหนึ่งหนึ่งเลยครับแล้วก็เป็น อย่างนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วฮะ จบเกมครับหนึ่งแต้มเฉยเลยครับผมโอ้โหโดนนาทีที่แปดสิบแปดแล้วโอ้โหแล้ว นึกว่าสามแต้มแล้วครับตอนแรก โอ้โหฮะ ต้องดูเลยครับว่าใครจะได้ Man of the Match ผมคิดว่าน่าจะคนที่ยิงเรานาทีสุดท้ายนั่นแหละฮะไอ้เจ้าโมฮัมเหม็ดฮัสซานั่นแหละผม ฮัสแซนฮัสซาอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ ใช่ไหมหรือว่าผู้รักษาประตูอ้าวไม่ใช่ครับผมไคล วอลเกอร์ปีเตอร์ผมที่ได้ไปเนาะ โอ้โหได้หนึ่งแต้มมาเฉยเลยครับสำหรับแมตช์นี้ ไม่อยากจะเชื่อเนาะ ว่าเราจะได้แค่แต้มเดียวเลยครับผมในนัดนี้เนาะ โอเคฮะ ก็โอ้ก็อย่างน้อยๆก็โอเคฮะมีแต้มกลับบ้านก็ไม่ได้แย่เนาะ ยังดีกว่าแพ้ครับ ตอนนี้เราไม่น่าจะอยู่ในโซนตกชั้นอย่างแน่นอนแล้วนะ ถ้าดูจากฟอร์มเลยนะ part หนึ่งชนะหนึ่งเสมอสองชนะหนึ่งเสมอสองมันจะได้ part ละห้าแต้ม ก็ก็ผมก็ว่ามันมันก็ดูโอเคนะครับ ดังนั้นผมจะไปลุ้นไปเล่นยูโรป้าเลยเนาะเออ ผมคิดว่าลุ้นเล่นยูโรป้าเลย โอเคสำหรับ part นี้ผมขอไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Football Today ด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆอีกเยอะเลยนะที่รอลงอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม